ครับสวัสดีครับก่อนบรรยากาศก่อนฝนตกครับณหน่วยพนักงานเคลื่อนที่14พี่น้อง เวลาขณะนี้ก็ประมาณเที่ยง30 นาทีครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับตั้งแต่เช้าแล้วครับ แต่ทีนี้ตั้งเขามาแล้วจะตกหรือเปล่ามาลุ้นกันนะครับพี่น้อง ผมว่า50-50ครับความแน่นอนไม่คือความไม่แน่นอนนะครับพี่น้องเนี่ย เห็นครึ้มๆมาบางครั้งก็หายไปวับเลยครับ บางครั้งไปสว่างๆก็มืดมาตึ๊บเลย นะดูเป็ดดูไก่ของเราครับ เป็ดไก่สยายขนนะครับ นี่ เป็ดไข่ เป็ดกาบครับเป็ดไข่ เป็ดบาบารี่เป็ดเนื้อฮะเนี่ย ตอนนี้เรางดจำหน่ายแล้วครับเนื่องจากจำนวนลดน้อยถอยลงแล้วครับพักก่อน ตอนนี้มาหันเพาะเลี้ยงกันนะครับพี่น้อง นี่ไก่ดำของเราครับดำภูพาน2นะครับพี่น้องเนี่ยนี่ดูไอ้ตัวตรงนะครับ เนี่ยดำหนึ่งดำ นะ ตัวมานะฮะดำหนึ่งนะครับพี่น้อง เรียกตังหวายก็ไม่ทราบครับเนี่ย นี่ยืนยันนี่เป็นภูพาน2ครับพี่น้อง นี่เขาเล่ากันเองเลยครับพี่น้อง นี่ฮะ ส่วนตัวนี้ที่เรากำลังขุนอยู่ครับ เป็นบาร์เบอรี่ตัวเล็กตัวน้อยนะครับเนี่ย เป็นบาร์เบอรี่เล็กตัวเล็กตัวน้อย ถ่ายให้ชัดเจนไปเลยเนี่ย นี่เป็ดขุนครับด้วยอาหาร และเวลาการขุนก็เต็มที่ไม่เกิน80 วัน 90 วันนะครับก็จับขายได้เลย ต้องเน้นหัวอาหารนะครับที่มีโปรตีน 21% ขึ้นไปนะครับพี่น้อง สิ่งที่ข้างถุง 21% ครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็ดอาหารไก่ก็เลี้ยงได้ครับ ครับไปดูครับนี่ ผู้ช่วยป้อมมาทำไมผู้ช่วยป้อมมาทำไมกลัวฝนที่กลัวฟ้าดิ นี่ไก่ดำภูพานครับ นี่ ฮะ ที่ว่าเราตู้อบนะครับนี่ฮะเราก็มาอนุบาลตัวนี้นะครับพี่น้องนะฮะ อนุบาลลูกไก่ครับตัวนี้มามีกี่ตัว8 ตัวนะครับ เป็นลูกไก่ที่เกิดจากแม่ไก่ ชุดที่2ครับนี่ฮะ ชุดแรกก็ถูกหมากินชุดที่2รอดนะครับ ก็โตเติบโตก็เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปส่วนชุดแรกก็ โดนหมากัดไปครับพี่น้องโคตรเสียดายเลยนะแต่ชุดนี้ก็มีเนี่ยชุดก่อนนี่ มันก็จะมี ภูดำหนึ่งฮะเนี่ยภูพานหนึ่งฮะดำปิดปีเลย เนี่ย ก็มาจากภูพาน2ครับผสมพันธุ์กัน ก็กลายเป็นภูพาน1กับภูพาน2ส่วนภูพาน3ของเราครับ ยังครับยังเดี๋ยวฮะ จะพาไปดูครับภูพาน3ซึ่งได้รับมาจากโดยตรงนี้นะครับ สีเหลืองทองครับภูพาน3ของเรานะครับ มาจากภูพานราชนิเวศโดยตรงเลยนะครับเนี่ย เขาให้มา4ตัวเหลือแค่2ตัวครับตัวนี้เป็นตัวเมียฮะโชคดี ก็จะว่าจะผสมกับ ภูพาน2แล้วครับพี่น้อง เอามาเป็นสีเนี้ยก็คอยดูตามกันต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ